บ่ได้หยอก บอกจากใจ ว่ามักอ้ายหลายและถูกใจแต่เจ้า หลงคารม หยก ปภาดา สวัสดีค่ะ คนงามสวัสดีค่ะ พี่เก้ายอดนะคะ สวัสดีค่ะ ความรักเราคมมาตอนลมหนาว ไลฟ์สดระหว่างท่าไปซ้อมเต้นนะคะ ตอนนี้ฝนตก
จะได้ซ้อมอยู่บ่
ตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็ท่าครูทักลงนะคะว่าจั่งใด สวัสดีคนดูทั้ง 6 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์คราวหนึ่งนะคะ ไลฟ์คราวหนึ่ง ว่างๆถ่ายคลิปลงเยอะๆ โอเคค่ะ มื้อนี้ก็นอนเบิดมื้อนะคะ บ่ได้ตื่นมาใช้ชีวิตเลยนะคะ มีแต่นอนอย่างเดียวนะคะ เมื่อคืนก็ได้นอนประมาณตี 3นะคะ รู้สึกเจ็บท้อง โอ๊ย เจ็บท้องมันสิได้ลงไลฟ์สดบ่คะ สิไปเข้าห้องน้ำเจ็บท้องแรง สวัสดีน้องหยกจ้า สวัสดีค่ะ พี่สราวุธนะคะ ตอนไปถ่าย ตอนไปบ้านถ่ายเยอะพี่ติดตามตลอด โอ๊ย ขอบคุณค่ะ ไปบ้านมีหม้องให้ถ่ายหลายนะคะ แล้วก็ บ่อึดแต่ให้แนวให้ถ่าย นะคะ อยู่นี่มันซ้อม เมื่อคืนซ้อมฮอดตี 1นะคะ แล้วก็ไปกินหมูกระทะอยู่บ้านแม่โดมนะคะ แล้วก็กลับมาตี 3มื้อนี้ก็ตื่นเที่ยงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่สราวุธนะคะ พี่เอไต้หวันนะคะ พี่เอสบายดีบ่คะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ เวทีวงหนึ่งก็กำลังขึ้นจอนะคะ แล้วบัดเวทีวงสองก็อยู่ข้างนอก แต่ตอนนี้ฝนตกบ่รู้ว่าสิได้ซ้อมบ่นะคะ ถ้าตกโดนโดนอาจจะบ่ได้ซ้อม ทักทายสวัสดีค่ะ ที่ในกล้องหน้ามันนวลเพราะว่าใส่ฟิลเตอร์นะคะ นี่บ่ใส่ฟิลเตอร์นะคะหน้าเป็นสิวแรง สิวขึ้น ที่หน้าเหลี่ยมเหลี่ยมจั่งซี้เพราะว่าบ่ได้ทาแป้งนะคะ ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า อยากกินทอดปลาอีฮื้อไหมคะ สิแซ่บ สวัสดีค่ะ 18 คนดูนะคะ คิ้วบ่ส่ำกันนะคะ เพราะว่ามื้อนั้นกันมื้อที่ว่าแต่งหน้าไลฟ์สดวันที่ 22นะคะ คิ้วบ่ส่ำกัน คิ้วแหว่ง คอมเมนต์คือบ่ขึ้นคะ 24 คนเบิ่งแล้ว อยากนอน
มาส่งสการ
บ่ได้ซ้อมติลูก
พี่หยกพี่หยกไลฟ์ในไหน
ใน YouTube ค่ะ สิได้ซ้อมอยู่จ้าแม่ สวัสดีค่ะแม่แขกนะคะ สิได้ซ้อมอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกนะคะ อันยอง อันยองฮาเซโย สวัสดีค่ะ โอ๊ยฟ้าร้อง มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ อิหยังสอน
ทุกคนเงียบหายไปเลยดูจากที่ไหน
อย่า บ่ทันมีผู้ใดมาแม่นบ่
อะไรนะ
ยังบ่ทันมีไผมาแม่นบ่
ไม่มีเลย
อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น
หมดสองแล้วจ้ะ
ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ
หมดสองแล้ว
เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่อ สวัสดีค่ะแม่แขกสวัสดีคุณแม่ อันเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะแม่แขกนะคะสวัสดีคุณแม่หญิงลีนำนะคะ แม่ประจักษ์นะคะคุณแม่ประจักษ์สวัสดีค่ะคุณพี่ ROV The Boy นะคะโซโล่ ใช่ล่ะอย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่อ เมื่อเธอหันหลังจากลา ล่ามโซ่หัวใจฉันไว้ใช้งาน แต่ไม่ให้ความสำคัญ ยกย่องออกหน้าออกตา เป็นตุ๊กตาคลายเหงา อยู่ห้องเช่าคอยเธอโทรมา เมื่อเธอนึกอยากมาหา ฉันจึงมีค่าในฐานะแฟน แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน หมูกระทะอร่อยไหมอร่อยค่ะแม่ ไม่ใช่ตัวจริง เป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน แค่คนที่เธอหลบแฟน แอบมาหาเวลาใจเช่า รุ้นนะคะรุ้นนะคะครู จะตอบในกลุ่มว่าอะไรนะคะ
ซ้อมเหมือนเดิมจ้า
อืม
<laughs> กำลังตอบใช่ไหม
เว้นไว้วันหน้า
เจอกัน4 ทุ่มจ้า
ไปกินหมูกระทะเลยฮ่าๆจอเต็มเวทีปานนี้
ต้องไปทุกคนตอนนี้เองก่อน
ป๊าดเบิ่ง
อ่าตกใจเบิด
โอ้ย
<laughs> สาใจหรือยัง โอเคค่ะพี่น้องคะตอนนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเจ็บท้องมากเลย อีกเวกับฝนตก ตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งจอแม่นบ่
แม่น
ตั้งจอนะคะ โต๊ะจีนวันที่30ขอบพระคุณนะคะแม่ฮักทางเบลเยียมนะคะ ที่เหมาโต๊ะจีนให้หยก ปภาดาหนึ่งโต๊ะนะคะ ให้ได้นั่งนำหมู่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยตลอดตลอดไปเด้อจ้า โอเคค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะคะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย